สวัสดีครับพบกับผมโบ๊ทโฟโต้ซีเอ็กอีกครั้งนะครับ วันนี้พามาที่ม่อนแจ่มเชียงใหม่นะครับผม ก็ม่อนแจ่มนะครับ ก็อยู่บนดอยแหละครับ ก็มันก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับผม จะเป็นส่วนด้านบนที่เข้าดูฟรีนะครับ ที่มันมี เป็นต้นไม้ต่างๆ แล้วก็จะมีรถที่เขาจอดทิ้งไว้ที่มันอยู่บนเนินเขานะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นไร่ที่เขาปลูก ดอกไม้ต่างๆนะครับผมที่เรากำลังเข้าไปนี่นะครับผม ก็จะเสียค่าเข้าประมาณ 30 บาท 20 บาทประมาณนี้ต่อคนนะครับผม ก็ช่วงนี้ เราไปตอนหน้าฝนนะครับ ดอกไม้มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโดน ฝน ตกลงมานะครับผม แต่ช่วงหน้าหนาวก็น่าจะสวยอยู่นะครับ ยังไง ลองดูมุมถ่ายรูปของเราไปนะครับผม แล้วก็ไปลองใช้กันดูนะครับ เลย go
เป็นไง
แฉะสิคะ
<laughs> เปียเลยไหมแค่
เปียกสิคะรองเท้าเปียกไปแล้วครึ่งนึงค่ะ
เออเออเจี๊ยบเจี๊ยบเมียบ อยู่ตรงนั้นแหละ หนึ่งสอง แป๊บ
อืดไหม
ไม่อือสวยเลย หน้าดีๆหน่อยเฮ้ <laughs> เออดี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  เย่ไปต่อ
เหี่ยวหมดแล้ว
ใช่ไม่เหี่ยวคนเดียว
ถ่ายรูปดอกไม้
ได้ นี่เขามีแท่น
ไม่ได้
เราต้องถ่ายมุมไหนเดี๋ยวหาก่อน
หามุมแบบ
มันต้องถ่ายยังไง มันมีแท่นให้ยืนดู โอเคเอามุมนี้ดูก่อนลอง เฉหนึ่งสองสาม โอ้โหผิวดีจัง ได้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  ใช่
สวยเลยว่า
สวยสวย อันเนี้ยเนี่ยรูนี้แหละถอยมาหน่อยเออ
ถอย
ทำไมไม่มาเดินมาหาเขาหน่อย โอเค
ว่าถ่ายแล้วกล้อง ต้องยืนหรือว่านั่ง
ยืนยืน
ภาพสวยกว่าพูดผิด หาเรื่องเก่ง
ได้ เฮ้
มันชัดกว่าเหรอ
ได้อยู่เอาก้มเก็บใหม่เหรอก้มเก็บใหม่เลย โอเคยืนยืนยืน เดี๋ยว ถือให้ไหมจะถือ
ไม่เห็นอยู่อุ้ยบนมันมีละอองน้ำเกาะอยู่
โอ้ย นี่ โอเคถือ ไหนละอองน้ำ
อืมเห็นไหม
อ๋อเห็นซูมได้ จะซูมได้วะถ่ายได้
เฮ้ยตรงนั้นแหละวิวดี อยู่งั้นแหละ
เทนเทนเทน
ไม่จิกเลยว่า
อ้าว
วิวดีกว่า
ใช่ใส่ผมใส่ผม <laughs>
ต้องเสยอยู่แล้วแหละเพราะว่า
หัวยุ่ง โอเค กันดี
แต่ไปถ่ายข้างบนมันคงไม่สวยหรอก
เออเออเออ ลงได้เปล่าไม่รู้
ลงตรงนี้
ได้ได้ได้
จะถ่ายตรงนี้หรือไปถ่ายข้างบนข้างบนนี้กันไหม นี่เดินกลับเข้าไปว่าจะให้ยูไปนั่งตรงนั้นใช่ไหมเดี๋ยวยูขึ้นไปก่อน
เออ ใช่ใช่ใช่ ฮะ อ่า ไปตะลุยทุ่งหญ้าตามสบาย เปียะหนึ่ง โอเค ป้ายต่อจ้า เสร็จแล้ว อ๋อ ยืนก็ได้ยืนข้างหน้าก็ได้
ยืนเอาได้ไหม
ได้
สวยได้ขนาดนี้เลย
<laughs> ครับนะจ๊ะ โอเค รู้
อันนี้เหมือนกัน นี่นะ เฮ้ยนี่ถ่ายยัง
อืม ยัง อยู่ในพุ่มก็ได้ครับ อากาศดีอ่ะ ลม อืมอืม ใช่ รอบสวนแล้ว <laughs> เริ่มหนาวเออ ใช่ เดี๋ยวไว้วนๆถ่ายข้างนอกก็ได้ เงียบ
ตรงไหน
อืม อืม แต่หญ้ามันไม่ค่อยสวย
ใช่ย่ามันไม่สวย
ใช่ มาสัมผัสอากาศเย็นอย่างเดียว ใช่ ไม่ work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 
มันไม่สวย
เนี่ย โชคดี
โอ้สุดๆหลังจากที่ติดฝนที่ม่อนแจ่มแล้ว
เออได้เห็นทะเลหมอกแบบ ทะเลทะเล อันนี้แค่เนินแรก เขาว่าต่อไปน่าจะพอเห็นอยู่ถ้าไปคิดว่านะ
น่าจะชัดกว่านี้
ใช่